สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกวงเสงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่บนตัวรถ Honda Civic นั่นเอง ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวโฉม FB ในงบราคาเพียงแค่ สามแสน ต้นๆ ภายในกว้าง ออปชั่นครบ น่าใช้งานกันอีกด้วย คันนี้วิ่งไปเพียงแค่แสนต้นๆ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ รถจะสวยและพร้อมใช้งานแค่ไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งขนาดใหญ่ได้เป็นตัวรุ่นยอดฮิตขวัญใจวัยรุ่นเลย Honda Civic รุ่น หนึ่งจุดแปด อี รถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นั่นเอง ซึ่งตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวสีดำโฉม FB คันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นครบพร้อมใช้งานค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด เมียด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนสนใจไม่ควรพลาดค่ะ แล้วเดี๋ยวบุญพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อน ซึ่งคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวโฉม FB มาแล้วเรียบร้อย กระจังด้านหน้าก็จะได้เป็นตัวกรอบครอบแบบโครเมียม รับกับตัวไฟด้านหน้าที่เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์สภาพดีกรอบโคมไฟสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวสำหรับตัวด้านกันชนของเขาก็มาพร้อมกับตัวกันชนสีดำสวยเรียบเนียนเสมอและได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งมีมาให้กันถึงคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งสำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวสีดำที่สวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านข้าง มาพร้อมกับตัวล้อแม็กที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานสภาพดี ได้เป็นตัวดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อ ซีรีส์ยางของคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก นิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งบุญพามาชมไปพร้อมๆกัน คันนี้เข้ามาพร้อมกับตัวแผ่นเพจหัวหมุดสีเขียวเดิมจากโรงงานหัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ซึ่งสำหรับตัวภายในตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีทูโทน ภายในคอนโซลสภาพดีไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือการใช้งานมาหนัก ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้กันถึงคู่หน้า เครื่องเล่นคันนี้ก็ได้เป็นตัวบล็อกเดิมมาจากโรงงาน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ใส่แผ่น ซี ดี เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวแอร์เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลค่ะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ซึ่งตัวเกียร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรง ขับขี่ง่ายขับขี่สนุกอีกด้วย พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย ตัวภายในของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยทั้งหมดสองแถวตอน ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดมาแต่อย่างใดสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆอีกด้วย ซึ่งด้านท้ายตัวรถคันนี้เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อพร้อมๆกัน ด้านท้ายตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวด้านท้ายที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ตัวไฟท้ายสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนคันนี้ก็สภาพสีดำสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการชนด้านท้ายและสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายของตัวรถคันนี้ปุ่นพามาชมกันพร้อมๆกันค่ะสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวซีลซอกเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนท้ายฝากระโปรงด้านท้ายได้เป็นฝาเดิมมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยการถอดหรือการเปลี่ยนมาค่ะ ที่เก็บสัมภาระของคันนี้ก็บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆมาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของ Civic มาแล้วตรงรุ่นที่เก็บของบอกได้เลยว่าจุใจอย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายต่างๆของตัวรถก็จะได้เป็นตัวโครงสร้างรถยนต์เดิมๆอุปกรณ์ติดรถแม่แรงบล็อกถอดล้อต่างๆยางอะไหล่ก็ยังอยู่คันนี้ได้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเจาะหรือติดตั้งแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาด สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆก็ยังอยู่ครบอีกด้วย สำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับของตัวรถคันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงาน หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการทำมาใหม่ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนที่ต่อเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมออีกด้วย ซึ่งสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข แผงด้านข้างประตูของเขาก็ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างได้เป็นตัวพับเก็บและปรับมุมมองแบบไฟฟ้าอีกด้วย ซึ่งตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด คันนี้ก็สามารถใช้งานได้จากตรงนี้เลยค่ะ เขามากับตัวระบบ cruise control อีกด้วย และเลขไมล์ของคันนี้วิ่งใช้งานไปที่ หนึ่งแสนกับอีก สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และที่สำคัญฝั่งคนขับเขายังมาพร้อมกับตัว เบาะแบบปรับไฟฟ้ามาได้ถึง แปด ทิศทางอีกด้วยนั่นเอง ภายในออปชั่นคันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่าครบจัดเต็มค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้กันต่อ ซึ่งสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนั่นเอง ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซิน ซึ่งคันนี้สามารถเติม อี แปดห้า ได้อีกด้วยประหยัดมากๆ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้ม ซอกด้านข้างต่างๆ หัวน็อตสภาพดี คานด้านหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ หรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้าค่ะ ซึ่งตัวฝากระโปรงรถก็ได้เป็นตัวฝาเดิมมาจากโรงงานสภาพดี สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่เดิม แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยสภาพดี ออปชั่นก็ครบน่าใช้งานในงบราคา สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่สนใจไม่ควรพลาดเลย รีบติดต่อหาปุ่นที่ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ เอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด ในด้านหน้า พี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ